ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกชิม
นายกอบจ.สระแก้วส่งเสริมท่องเที่ยวชุมชนเปิดเทศกาลเที่ยวทุ่งเก๊กฮวยทับทิมสยาม ศูนย์ห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม นายฐานิตเทียนทอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานเปิดเทศกาลท่องเที่ยวเชิงเกษตรทุ่งเก๊กฮวยทับทิมสยาม ศูนย์ห้า ครั้งที่ หก ที่หมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์ห้า ตำบลคลองไก่เถื่อน อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว มีสมาชิกสภาจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอคลองหาด ผู้อำนวยการการท่องเที่ยว สำนักงานนครนายก นายกอบต.คลองไก่เถื่อน ผู้นำชุมชนในพื้นที่ นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและบริการจังหวัดสระแก้ว เจ้าหน้าที่จากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสมุนไพรทับทิมสยาม ศูนย์ห้า เข้าร่วม นายฐานิตเทียนทอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว เปิดเผยว่าหมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์ห้า เป็นแหล่งปลูกและแปรรูปสมุนไพรคุณภาพ ส่งขายให้กับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรี และโรงพยาบาลวังน้ำเย็น สร้างรายได้ให้กับชุมชนมานาน ประกอบกับมีทิวทัศน์เป็นเทือกเขากกมะม่วงที่โอบล้อมหมู่บ้านอย่างสวยงามทั้งนี้โครงการศึกษาและพัฒนาสมุนไพรเพื่อการวิจัยสถาบันจุฬาภรณ์ได้เข้ามาส่งเสริมการปลูกสมุนไพรหลายชนิด โดยเฉพาะได้นำต้นเก๊กฮวยมาทดลองปลูกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปรากฏว่าสามารถปลูกเก๊กฮวยได้เช่นเดียวกับทางภาคเหนือ และเมื่อปลูกรวมกันเป็นทุ่งเก๊กฮวย ออกดอกบานเหลืองพร้อมกันดูสวยงามต่อมาจึงส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วยังเก็บดอกเก๊กฮวยมาแปรรูปเป็นชาสมุนไพรจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวได้อีกทางหนึ่งสอดรับกับนโยบายจังหวัดสระแก้วเมืองสมุนไพรลำดับที่ สิบห้า ของประเทศที่ต้องการส่งเสริมให้สมุนไพรสร้างรายได้ให้กับประชาชนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำซึ่งบ้านทับทิมสยาม ศูนย์ห้า ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพภูมิปัญญาไทยและสมุนไพรที่ได้รับการรับรองจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกสามารถนำสมุนไพรภูมิปัญญามาต่อยอดส่งเสริมเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพได้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วกล่าวอีกว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วเข้ามาส่งเสริมฤดูกาลท่องเที่ยวทุ่งเก๊กฮวยครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวสู่ชุมชนเป็นจำนวนมากทำให้ชุมชนตื่นตัวมีส่วนร่วมและให้ความสำคัญในการท่องเที่ยวเกิดภาพลักษณ์ที่ดีทั้งความงดงามของธรรมชาติและแหล่งปลูกแปรรูปสมุนไพรแหล่งท่องเที่ยวชุมชนต่อยอดสู่กิจกรรม music camp กางเต็นท์ดูดนตรีสัมผัสธรรมชาติและวิถีชุมชนกิจกรรมตักบาตรพระกลางทุ่งเก๊กฮวยแห่งเดียวในประเทศไทยสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดสระแก้วและสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนด้วยสำหรับกิจกรรมในวันเปิดงานเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาช่วงเย็นหลังพิธีเปิดมีกิจกรรม music camp ชมการเต้น cover dance จากทีมเฟรชซูก้าจากโรงเรียนสระแก้ววงดนตรี ดับเบิลยู เอ็น Band จากโรงเรียนวัฒนานคร อันเซนเซอร์ ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถชมดนตรี แคมปิ้ง ซื้ออาหาร และผลิตภัณฑ์ร้านค้าชุมชนที่มาจำหน่ายกว่า ห้าสิบ ร้าน รวมทั้งติดต่อกางเต็นท์กับวิสาหกิจชุมชน ค่ากางเต็นท์คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่วนช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม นักท่องเที่ยวและประชาชนร่วมกันใส่บาตรพระกลางทุ่งเก๊กฮวย ถ่ายภาพสวยๆกับทุ่งเก๊กฮวย ทุ่งดอกไม้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์สมุนไพร ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร พุทรานมสด สินค้าชุมชน นั่งรถเที่ยว สวนกุหลาบ สวนพระเมตตา ชมจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา และโค้งมหัศจรรย์ ในช่วงนี้ทุ่งเก๊กฮวยกำลังทยอยบานเหลืองอลาม นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาเที่ยวชมได้ทุกวันฟรีจนถึงประมาณปลายเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มีความเข้ม
ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน
การท่องเที่ยวในปัจจุบันนั้นถือเป็น ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งนะครับในกิจกรรมดีๆในวันนี้นะครับนะครับมีกาแฟ slow bar นะครับบรรยากาศต่างๆแบบ camping style นะครับตรงนี้